ต่อมานะครับเรามาดูอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าอีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับอันนี้เราเรียกว่าการขยายตัวทางความร้อนนะครับพวกเราน่าจะเคยได้ยินนะว่าเวลาวัสดุมันได้รับความร้อนเนี่ยนะฮะมันก็จะขยายตัวได้นะภาษาเรียกว่า thermal นะฮะ expansion นะ coefficient นะ โอเคนะครับโดยที่ตรงนี้ มีตัวย่อว่า alpha L นะครับแล้วก็ผมอยากจะโน้ตไว้หน่อยนะว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับเราบอกว่ามันคือสัมประสิทธิ์ที่เรียกว่าสัมประสิทธิ์เส้นตรงมันชื่อว่า linear นะครับ เดี๋ยวถ้าเห็นเองถ้าเห็นสมการก็จะรู้ว่ามันคือสัมประสิทธิ์ที่มันมาจากสมการเส้นตรงมันก็เรียกว่า linear thermal expansion coefficient นะครับ โอเคนะครับภาษาไทยเรียกว่าสัมประสิทธิ์นะ การขยายตัว ทางความร้อน โอเคนะครับ โดยที่นะครับอันนี้ก็แปลว่าวัสดุเนี่ยนะครับมันจะขยายตัวได้ง่ายหรือหมายถึงว่าขยายตัวได้มากหรือน้อยเมื่อเราเปลี่ยนอุณหภูมินั่นเองอันนี้ตรงไปตรงมาเลยนะครับนะ โดยที่ดูสมการสักนิดหนึ่งก็คือ LF ลบด้วย L0 ใช่ไหมฮะ ก็คือความยาว หลังฮีทนะความยาวสุดท้ายลบความยาวเริ่มต้นหารด้วย ความยาวเริ่มต้น เท่ากับนะฮะค่าซิกมาอัลฟา L นะฮะแล้วก็ TF ลบด้วย T0 ประมาณนี้ โอเคนะครับ โดยที่นะครับ LF ก็คือ ความยาว ที่อุณหภูมิ F นะครับ L0 เนี่ยคือ ความยาวที่อุณหภูมิ0ครับผมโอเค ทีนี้นะครับหน่วยของมันเนาะนะครับหน่วยตรงนี้มันจะเป็นหน่วยที่ทำให้พอดีด้านซ้ายไม่มีหน่วยเนาะเพราะนั้นด้านขวาก็ต้องไม่มีหน่วยนะเพราะนั้นหน่วยของตัวอัลฟามันก็จะเป็น1ส่วนเคลวิน หรือจะเป็น1ส่วนองศาเซลเซียสก็ได้แล้วแต่นะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราก็ขึ้นอยู่กับใช้อุณหภูมิหน่วยอะไรนะครับ โอเคนะเพราะนั้นวัสดุที่มีอัลฟามากแปลว่ามันขยายตัวได้มากเมื่อคุณเปลี่ยนอุณหภูมิเนาะอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูหน่อยซิว่าถ้าเกิดมันเป็น คุณสมบัติของตารางนี้จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมอันนี้คือคอลัมน์ที่2นะครับที่เขาเขียนแล้วเนะ metal ceramic polymer นะผมจะมาเขียนนี่ทำไมก็ไม่รู้เนาะนะฮะลบทิ้งดีกว่าดูซ้ำซ้อน นะครับดูไม่โปรนะฮะลบทิ้งก่อน แล้วเราเขียนย้ำตรงนี้แทนนะ metal ceramic polymer นะครับนะทีนี้นะครับในส่วนของ metal นะครับลองดูค่ามันเนาะนะฮะค่ามันเนี่ย23บ้าง4บ้าง20 1อะไรอย่างงี้เนาะนะครับ ค่าตรงนี้นะครับมันเป็นหน่วย1ส่วน1ส่วนองศาเนาะอย่าลืมว่าคูณอันนี้คูณด้วย10กำลังลบ6ด้วยนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เลข23เพียวๆนะมันคือ23คูณ10กำลังลบ6นะครับ ถ้าเป็นเซรามิกเนี่ยเหลือประมาณเท่าไหร่7 13 9 3 0นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตว่าโดยรวมแล้วน่าจะน้อยนะ โลหะเนี่ยเยอะใช่ไหม20กว่าบ้างอะไรอย่างนี้นะอันนี้น้อยลงมาหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับถ้าเป็นโพลิเมอร์เป็นไงโอ้โหนะฮะ106นะฮะ145 90นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแบบนี้น่าจะพอสรุปนะครับไอเดียคร่าวๆได้ว่าถ้าเกิดเป็นค่า alpha L นะฮะ คุณจะได้ว่านะครับ มากสุดเนี่ยจะเป็นโพลิเมอร์เนาะนะฮะ แล้วก็ตามมาก็คือ metal ใช่ไหมฮะ แล้วตามมาก็คือเซรามิก โอเคนะเพราะนั้นถ้าดูจากตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นพอได้ไอเดียคร่าวๆว่าถ้าคุณให้ความร้อนเนี่ยโพลิเมอร์มันยืดได้เยอะสุดตามมาก็คือโลหะตามมาก็คือเซรามิกประมาณนี้เนาะนะฮะพอเห็นภาพประมาณนี้ โอเค